นี่ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตำซั่วเส้นใหญ่ ใส่สามกษัตริย์นะครับ มีหมูยอ ปลาเส้น แล้วก็ฮอทดอกนะครับพี่น้องครับ เป็นไงครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ครั้งแรก เมนูใหม่ของโลก มื้อนี้บ่าวเมฆจัดเต็มคือเก่าครับพี่น้องครับ เรื่องเผ็ดเรื่องแซ่บเนี่ยบ่ต้องห่วงเลย โอ้ย น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ ไปกินกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ อยู่กับบ่าวเมฆคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเมฆก็สิพามาตำอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเมฆก็หาแนวแปลกๆ มาเฮ็ดเนาะ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องครับ เป็นเส้นใหญ่เนาะ นี่ครับ ลวกแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นหมูยอ ฮอทดอก ปลาเส้นครับ อันนี้สามกษัตริย์นะครับ นี่แหละเป็นเครื่องตำบ่าวเมฆมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ไปตำกันครับพี่น้องครับ นี่บักพริกอะเรียบร้อย ตำแล้ว ลุยครับ ลุยครับ บักพริกเขาตำเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ เอามาปรุงกันเลย อันดับแรกครับ นี่เลย สีดา สีดาคือเก่า สีดาตลอด มะเขือเทศสีดานะพี่น้องเนาะ ปาดใส่เลย นี่ก็คือเก่าแล้วครับ จุกๆ นะครับพี่น้องครับ สามหน่วย มะเขือเทศสีดาสามหน่วย มื้อนี้ก็เครื่องแน่นๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ มะเขือเหลือง ขาดบ่ได้ครับ ของแซ่บ ตัดใส่เลย โอ้ ไม่มีหนอน โอ้ย หนอนไหม ไม่มีหนอน นี่ครับ สุดยอดเลยล่ะ มะเขือเหลืองเนาะ ตุกตำต้องมีสำหรับบ่าวเมฆเนาะ ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ครับพี่น้องครับ สำหรับบ่าวเมฆนี่มักแฮง มะเขือ มีเครื่องมะเขือเหลืองเขียวๆ มัน นี่ เอา นี่ ต่อไปมะนาวเนาะครับพี่น้องครับ มะนาว มะนาว ประมาณนั้นละ สองเปียงครึ่ง โอ้ย มีดคมๆ สองเปียงครึ่งคือเก่าเนาะ หวดลงไปเลย นี่ครับ หวดลงไป อีกเครื่องนึง เครื่องนึงก็คือ จากปกติแหละ นี่ก็ใส่ นี่ครับ แครอท จากมาก็ใส่ สูตร <laughs> มั่วไป ยามนะครับ ว่าแต่มันแซ่บเนาะ ปลาแดกครับ ลุย ฟาบ กาวเลยครับ นี่ปลาแดก ผงนัว จัดเลยครับ 2 ช้อนคือเก่า ผงนัวเนาะ 2 ช้อน แล้วก็นี่ครับ น้ำกระเทียมดอง เทเลย แล้วถ้ามักครับพี่น้องครับ มักแบบใดก็ใส่ไปเลย บ่มีสูตรครับ สำหรับบ่าวเมฆพามาเฮ็ด บ่มีสูตร บ่ต้องเฮ็ดสูตร น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปเลยครับ โคเลโคเลก่อนเนาะ น้ำตาลปี๊บเรียบร้อย โคเลโคเลครับ มา กระทายก็แล้วพี่น้อง บู๊ สีสัน คัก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  ซิมกันนะ ซิม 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 โอ้ สุดยอด พอดีเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม โอ้ คักคักคักพี่น้อง ใส่ไหนก่อน ใส่ปลาเส้นเนาะ ปลาเส้น ใส่ลงไป มันมีผู้ใดเฮ็ดหรอกครับ มีแต่บ่าวเมฆอะ พี่ว่า <laughs> ลองเบิ่งเด้ บ่ลองบ่รู้ แล้วก็ตามด้วยแครอท ใส่ลงไปเลย เออ มันแครอท โอ้ยเนาะ ฮอทดอก เอา พี่น้องว่าสิมันสิเข้ากันบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าตา โอ้ย ใส่หมด คือสิล้นครก ครกแท้ บ่เบิดดอกเนาะ เอาไว้ถ้ากินแกล้ม กินกับก็ได้ เอาหมูยอ นี่ครับ หมูยอ ชิ้นใหญ่ๆ บู๊ ต่างคนต่างคั่วอีหลี เอา พอก่อน มันล้นครกนะ มันหลาย หลายแฮง บ่ทันได้ใส่เส้นนี่พี่น้อง เอาลงไปก่อน นี่ ยั่ว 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 อย่ายั่วแฮงเลยพี่น้อง ยั่วแฮงเลย นะ ยั่วแล้ว เส้น เส้นลงครับ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ นี่ ห่อแทนเส้นขนมจีนเนาะ ปกติตำซั่วมันใส่ขนมจีนใส่หยังไป นี่บ่าวเมฆก็ใส่เส้นใหญ่ ลองเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดดอก ครั้งแรกคือกัน นี่ ใส่บ่เบิดคือเก่า นี่ครับ มันล้นครก นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งใส่เลย นี่ครับ โอ้ สุดยอด ยั่ว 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 เดี๋ยว เอา นี่ ยั่วดีกว่า นี่ ส่ง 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 โอ้ มันหล่น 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 นี่ ง่ายอย่างนี้ถึงไหม นี่ครับพี่น้องครับ ไหน เหี่ยลงข้างล่างก็มีปะเนี่ย เอา โอ้ ได้การพี่น้องครับ คือตัวละ พูดนะ โอ้ คัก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  โอ้ คือ ซิม ปลาเส้นครับพี่น้องครับ ซิมเด้อ สุดยอด เอา เข้ากันสวย ใส่มา ได้แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปใส่จานกันครับพี่น้องครับ นี่ครับหน้าตา ไหน โอ้ จะแซ่บ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับ มื้อนี้บ่าวเมฆกะพามากินอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเมฆ <coughs> ได้เส้นใหญ่มาตำซั่วครับพี่น้องครับ นี่เส้นใหญ่ครับ แล้วก็ใส่สามกระทัด สามกษัตริย์ <laughs> อุ้ย แล้วก็นี่ปลาเส้นครับ ฮอทดอกเนาะ แล้วก็ใช่ล่ะ หมูยอ มันมีแน่นๆ จุกๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ คำแรกแหกมัน เบ้ย ต้องใส่เกียบพืชอะ มีปลาเส้นครับพี่น้องครับ แซ่บ ปลาเส้น บ่คิดว่าสิเข้ากันได้เด้พี่น้อง หังลองเบิ่ง แต่ว่าก็แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ถนัดนะเนาะ ตะเกียบ ว่ามันเจ๊กเนาะ ไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ เส้นใหญ่ มันเส้นใหญ่มันก็แบบบ่อยากแล่นจวดคืออันเส้นขนมจีนปานใดเนาะ มันเหนียวครับ ไปครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ เผ็ด เผ็ด 800,000 แซ่บกับ 800,000 นี่นะครับพี่น้องครับ แซ่บอีหลี ปลาเส้น นึ่งเรียบร้อย เอ้ย ต้มเรียบร้อย เข้าท่าได้เลยพี่น้อง เอาเส้นใหญ่มาตำซั่ว คือเก่าล่ะ คนแรกของโลก เอาแนวจั่งซี้มาเฮ็ด ก็ขอทานดีพี่น้องครับแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ มันดีดข้าง ผักก็มีนิดหน่อยครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่แม่นบ่เน้นผัก มื้อเน้นเครื่องเต็มๆเลย พุ้นล่ะ เอาแซ่บเด้อครับพี่น้องครับ เมนูใหม่ของโลกเลยนี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวมาตำซั่ว <laughs> เฮ็ดไป เข้าท่า เส้นก๋วยเตี๋ยวกับน้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลาแดกนัวๆ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง โอ้ เครื่องเนี่ย สะใจ แซ่บแปดแสนนี่คือเก่าแล้วมื้อนี้ จุกๆเลย กินบ่เบิดอีกคือเก่า ครับพี่น้องครับ จ้ะ อู้ เป็นเจ๊กเลยมื้อนี้ แซ่บ เผ็ด หมูยอ ก็ทาตัวละเนาะ โอ้ย คือเผ็ดแท้มื้อนี้ ว้า เผ็ดแฮง แต่ก็แซ่บแฮง 800,000 คือเก่าครับพี่น้องครับ หมูยอแซ่บ ปลาเส้นก็แซ่บ เจืออยู่ข้างล่างไปพี่น้อง ไงมันขึ้นมา เฮ้ย ไปครับพี่น้องครับ คำโตๆเนาะ จัดว่าเด็ดเลยเข้าท่า โอ้ใจเผ็ดแห้งครับ เหงื่อแตก กินไปเหงื่อแตกไป อากาศก็แห้งร้อนมาเลยพี่น้องเอ้ย เข้าท่าเข้าท่าคักอยู่ โอ้ย เผ็ด มาเผ็ดแห้งไงมึงเนี่ย ก็ได้ซ้ำตัวมืออยู่ มือต้องเผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง ไป เผ็ดกับแซ่บเพื่อเขาแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่เลย นะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ไม่เผ็ด ครับพี่น้อง โอ้ย ปากเหงื่ออยู่ โอ้แซ่บ แซ่บแห้งเผ็ดพร้อม มีปลาเส้น สุดยอดที่กัน เพื่อ ข้างล่างเลยได้หลาย โอ้ถือว่าลงโตอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับตำซั่ว เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเส้นใหญ่ กับสามกษัตริย์นะครับมี หมูยอ ครับ ฮอทดอก แล้วก็ปลาเส้นเนาะสามกษัตริย์ แซ่บลงตัวขนาดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ แต่ รู้สึกว่ามื้อนี้ตำเผ็ด กะวานใส่บ่หลายนะพริก มึงก็เลยพี่น้อง เหลืองครึ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้บ้าเมกอะ สีทีมไทยมาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ สำหรับตำซั่ว เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเส้นใหญ่ กับสามกษัตริย์สามสหาย อ่ะคำสุดท้ายครับพี่น้องครับส่งท้าย จะค่ำเนาะ โอ้หน้าแดง เป็ด อ่ะ ใส่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ ตึมแถม ฝากไว้ครับพี่น้องครับ สำหรับที่นี่เดี๋ยวสิกินหลังฮ้านคือเก่าล่ะ เผ็ดกะอย่ามัน จะได้ของเนาะ สำหรับตำซั่วเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เส้นใหญ่ เอาเส้นใหญ่มาตำ กะเส้นน้ำอื่นก็น่าสิตำได้เด้พี่น้อง เส้นเล็ก เส้นหมี่จั่งซี้นะ เส้นหมี่เขาเจ้าตำดูอยู่ แต่ว่าเส้นใหญ่นี่ บ่าวเมฆเลยผีบ้า เอามาตำผู้เดียว นี่แหละครับ น่ากินครับ น่าอร่อยมากเลย บ่น่าอร่อยหรอก แซ่บอีหลี บ่าวเมฆลองแล้ว นี่แหละครับ ส่งท้ายไว้ สำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆก็สิอำลาพาจากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็สิไปกินหลังฮ้านคือเก่าเนาะ โอ้ย เผ็ด สำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ